อ่ะวันนี้LOVEiS คว้าหลายรางวัลเหมือนกันนะฮะรางวัลอะไรบ้างฮะ
โอ้ก็มีพี่นนท์ไปนะครับ
รักแรก
อ่า
ผมรางวัล OST
เข้าชิงกันเองเข้าชิงกันเอง
จริงกันเอง
<laughs> ยินดีด้วย
ครับผม
อย่างที่ถือตอนนี้มีอะไรบ้างครับ
อันนี้มีเดินมาส่งครับของเฟิร์สวันแล้วก็สลันครับผมที่น้าเมื่อกี้ฮะ
อันนี้เป็น Best Collaboration
อะไรครับ
ตื่นเต้นไหมฮะกับการรับรางวัลในครั้งนี้
เรียบ
คุณเฟิร์ส
สุดๆสุดๆเลย
<laughs> ขาสั่นขาสั่น
ทุกสายตาจ้องมาที่ผมเมื่อกี้ <laughs> ตื่นเต้นมากพูดไม่ออกเลยฮะ
เออมีการเลิ่กลั่กบนเวทีเกิดขึ้นไหมฮะ
ดีใจมาก ไม่ตอนแรกอะคิดบทไว้แล้วแล้วมันสลับไปสลับมามากเลยบนเวทีเมื่อกี้ ครับ
เป็นยังไงบ้างคะของเรา
ก็ดีใจแทนน้องครับเพราะว่าก็กับเฟิร์สก็ทำงานกันมานานนะครับร่วมงานกันมาผ่านอะไรกันมาเยอะอะไรเงี้ยเราก็
อืม
แบบดีใจแทนเฟิร์สแล้วก็แทนแฟนๆทุกคนด้วยว่าเหมือนแบบ เขา support มาเขาให้กำลังใจเขา support น้องเต็มที่ก็มันก็เห็นผลแล้วในวันนี้นะครับแล้วก็หวังว่าแบบเขาจะเหมือนติดตามแล้วก็ฝากผลงานต่างๆของเฟิร์สในอนาคตไปด้วยเช่นกันครับ ครับ
อ่ะซาร่าก็ได้เข้าชิงด้วยเป็นยังไงบ้างคะคุณ
ดีค่ะก็ได้เข้าชิง
บอกเข้าไปว่ารู้สึกยังไงที่เข้าชิงกับพี่เบิร์ด
ไม่
มันส่งคลิปร้องไห้มาวันนั้นน่ะที่มันเห็นว่าเข้า
อ๋อ
ผมบอกพี่เบิร์ดพี่เบิร์ดอย่างเงี้ย
ชิง
ไม่เรามีความรู้สึกว่าคนที่เข้าชิงมันเราอยู่ตรงกลางพี่เบิร์ดกับพี่มี่ มันรู้สึกดีแหละ
น้ำตาไหลเลย
ไม่คือตรงเนี้ยคือเขาอะดึงหนูมาหนูว่าไม่ได้จะมา เขาให้หนูมา
ถึงมาบนเวทีด้วย
มาร่วมยินดีกับน้อง
มาเป็นกำลังใจเป็นกำลังใจ
แต่ว่าก็คือเขา
สลันไม่มาซาร่ามาแทน
ซาระ
เขากรี๊ดเราแหละเขากรี๊ดเราเขากรี๊ดเราคุณซาร่า อ่ะคุณปาปวในฐานะผู้บริหารค่ายค่ะคุณเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ยินดีกับความสำเร็จของน้องๆครับใช่เท่านี้แหละครับ
ขอบคุณมากครับพี่
จริง
<laughs> เป็นคนพูดน้อย
เล่นเกมกันต่อ
ครับผม
ดีใจขนาดไหนครับที่เห็นผลผลิตของเราแบบงอกงามขนาดนี้คุณ
โอ้โห
จริงๆภูมิใจมากครับแล้วก็ต้องบอกว่าเหมือนจริงๆเราเป็นแค่ส่วนเล็กๆมากๆอะไรเงี้ยจริงๆทั้งคู่เลยอะไรเงี้ยเขาแบบมาด้วยความสามารถเขาล้วนๆเลยอะไรเงี้ยครับก็ดีใจที่เหมือนแบบเราได้เป็น เรือจ้างพาเขาไปถึงฝั่ง
เออ
โอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอ
เป็นหัวเรือใหญ่ดีกว่า
โอเคโอเค
ก็เคยมีวันที่เฟิร์สเหมือนแบบบอกว่าเหมือน กลัวที่จะ ทำตรงนี้ต่อแล้วหรือว่าไม่กล้าที่จะร้องเพลงหรือขึ้นไปโชว์อะไรเงี้ยเราก็ รู้สึกดีใจนะที่เขาตัดสินใจที่จะ
กลับมา
ข้ามผ่านตรงนั้นมาแล้วก็มาถึงวันนี้อะไรเงี้ยเราก็จริงๆก็ต้องขอบคุณกำลังใจจากทุกคนทั้งรอบตัวเขาแล้วก็แฟนๆที่เหมือนเป็นส่วนสำคัญมากๆที่ทำให้เขาเหมือนกับแบบก้าวผ่านกำแพงนั้นมาได้แล้วก็แบบยังสนุกกับการร้องเพลงยังสนุกกับการทำเพลงอยู่ต่อไปครับผม
พอดีใจขนาดไหนครับกับการตัดสินใจในครั้งนั้นของเราที่ไม่ผิดทำให้ถึงวันนี้ได้
ก็ ดีใจมากๆครับวันนี้ดีใจที่สุดเพราะว่า ได้รางวัล
เออ
ใช่ว่าเหมือนเป็นตัวการันตีว่าเออเรายังไปทางนี้ได้นะเออยังมีคนที่รอฟังเพลงเราอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ อ่ะฝากผลงานหน่อยค่ะคุณ
ครับผมตอนนี้นะครับก็มีเพลงใหม่นะครับชื่อเพลงว่าอยู่ด้วยกันทุกเทศกาลนะครับผมก็ฟังได้ทุกช่องทางนะครับ
จบ
อ่ะคุณจะปล่อยเพลง
ของซาร่าก็กำลังจะปล่อยเพลงค่ะ ชื่อเพลงเก่งไม่พอ ใช่ ชื่อเพลงเก่งไม่พอกำลังจะปล่อยค่ะ ก็อยากให้ฝากให้ติดตามกันด้วย จริงๆล่าตั้งใจทุกผลงานค่ะแล้วก็ฝากติดตามทุกๆคนด้วย
ครับผม อ่ะคุณในฐานะผู้บริหารคุณอยากจะฝากอะไรกับน้องๆมาให้มีหลากหลายโปรเจกต์ที่จะ
วงมีน
ได้เลยครับ
เกิดขึ้น
ได้พัดฝากดีกว่าครับ
โอ้
อ๋อมันเยอะใช่ไหมก็ สำหรับวงมีนก็ปล่อยเพลงอยู่เรื่อยๆครับ
อืม
ก็ ล่าสุดก็จะมีขอบคุณที่เกิดมาให้รักกับเราไม่รักกันตอนไหนที่อาจจะแบบว่าคุ้นๆหูกับ
อืม
โปรเจกต์ที่เพิ่งทำไปกับ
ผู้ฟังกันบ้าง ใช่แล้วก็เนี่ยเพิ่งทำกับน้องพีมนะครับพีมวสุวงบัสนะครับผมก็
คุณมีวัสดุด้วย
มาเอาเพลงตกหลุมรักซ้ำๆมาเหมือนแบบ rearrange ใหม่นะครับเป็นโปรเจกต์ Play with Mean ที่เราทำกันสนุกๆครับ
ดีมาก
หมายถึงว่าเพลงดี
หมายถึงพวกพี่
เพลงดี
ไม่ใช่ที่ส่งมาไม่ใช่
<laughs> ครับผมก็น้องน้องน่ารักมาก
คนใต้ที่จริงใจ
ภาพรวมมันดี
ขอบคุณทาง
คนใต้ที่จริงใจ
<laughs> ขอบคุณทีมวสุมากๆครับแล้วก็ขอบคุณทางทีมบัสด้วยแล้วก็ซันเลย์ด้วยที่เขาแบบโหเหมือนตอนแรกที่ติดต่อไปก็ตื่นเต้นครับแต่เขาก็เหมือนแบบเฮ้ยตอบรับมาทันทีเลยอย่างเงี้ยแล้วก็มาตั้งใจทำมาลุยกันเต็มที่อะไรเงี้ยก็ขอบคุณจริงๆครับแล้วก็ฝากผลงานน้องๆในปีนี้ด้วยนะครับในมาทั้งหมดมีศิลปินอีกเต็มไปหมดเลยครับผมแล้วก็ฝากผมทั้งเฟิร์สซาร่าด้วยก็ ทุกคนตั้งใจมากๆครับฝากทีมงานผมด้วยครับฝากบริษัทผมด้วยแล้วกัน <laughs> ครับผม
<laughs> ฝากทุกอย่างเลย
ครับผม
โอเคครับ
ใช่ครับ
ครับผม
ขอบคุณ
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณ
ครับสวัสดีครับสวัสดี
ครับ
มากครับ
ครับ
ครับ